กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeerzoS Channel กับเกม FIFA 22 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในโหมด เป็นโหมดหนึ่งที่ผมอยากเล่นมาตั้งนานแล้วฮะแต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนั่นก็คือ Career Player Mode นะครับ วันนี้เราจะรับบทเป็นเจ้าหนูลูก้าวอลเลนสัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งน้ำหนักส่วนสูงก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ สูง5ฟุต7นิ้ว หนัก 125 ปอนด์นะครับ ตำแหน่งการเล่นนะฮะ เป็นกองหน้าฝั่งซ้าย ก็คือเป็นปีกซ้ายนั่นแหละครับ เอาง่ายๆ โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งทีมที่ผมอยากเล่นนั้น ผมมีในใจอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากเอาเจ้าหนูลูก้าของเราเนี่ย ไปปั้นก่อน เจ้าหนูลูก้าไปปั้นก่อน ไปอยู่ในทีม แบบ ทีมที่ไม่ดังมากทีม no name หรือเอาง่ายๆก็คือเป็นแบบ academy ซึ่งแต่ผมไม่มีความรู้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ทีมไหน แต่ก็คงจะเล่นในฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ ฝรั่งเศสมี2ลีก เอาเล่นลีก2แล้วกัน ซึ่งเกณฑ์การเลือก ทีมนะ ผมจะ เอาทีมไหนก็ได้ที่ผมสามารถได้เล่นตำแหน่ง ผมอยากเล่นนะฮะ ตำแหน่งนี่ไง ปีกซ้าย โอเคเลือกทีมนี้เลยแล้วกัน ชื่อทีมว่าอะไรอะทัวลุยสเหรอ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ <laughs> เลย ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีเข้ามาใหม่นะฮะ ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าเป็น ระบบนี้ตั้งแต่ภาคไหนนะฮะ ก็จากที่ผมอ่านคร่าวๆก็จะมีเป็นกายภาพ เกมรับ การเลี้ยงบอล การส่ง การยิง ความเร็ว ก็เป็นอันสุดท้ายเป็น น่าจะเป็นของโกนะฮะสำหรับใครที่สร้าง คาเรียออกมาเป็น ผู้รักษาประตู แต่จากที่ผมดูแล้วผมอยากเล่นเป็น ปีกสายพลิ้ว ที่แบบ เลี้ยงบอลคล่องๆ ก็น่าจะเน้นไปที่ช่วงแรกผมน่าจะเน้นไปที่ความเร็วกับ การเลี้ยงบอลนะ โอเค ลงไปเลยละกัน อันนี้เป็นสปีดต้น ผมว่าผมข้ามเรื่องการอัพ skill ไปก่อนดีกว่า มาดู perk กันก่อน เหมือนจะเป็น passive เสริมนะ อันพวกนี้ อันนี้เป็น Defense Assist Streak ดูจากคร่าวๆแล้วผมว่า <laughs> ผม ไม่เล่นอะเกมรับอะ <laughs> เล่นบ้างบางครั้ง แต่ไม่ขนาดนั้น ไม่ต้องเน้นมาก ไม่ใช่ ตัวเกมรับเท่าไหร่ โอเค เลือกเป็นอันนี้ไปก่อนละกัน โอเค มาสู่หน้าเกมเรียบร้อยแล้ว นี่มีข่าวการเทรดของเราด้วย ลูก้า take next step เราอายุ 18 ปี overall รวม 69 เข้าการซ้อมไปเลยดีกว่า สำหรับปีก section แรกผมน่าจะเลือกเป็น อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากเล่นเป็น ปีกสายพิ้ว ผมจะเลือกเป็น เลี้ยงบอล ก็ปีกควรเปิดได้นะ ในความรู้สึกผม ไม่ใช่ในความรู้สึกสิ มันคือ standard อะ มันควรเปิดให้ได้อะ เลือกเป็นอันนี้ละกัน อย่างสุดท้ายเราเป็นกองหน้าเราควรที่จะยิงได้นะ เอาไหนดีอ่ะ ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน มันเป็นการดวล 1-1 กับผู้รักษาประตู โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตซ้อมสักครู่นะครับ เรียบร้อย level up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ดูจากทรงแล้วน่าจะ level up ง่ายอยู่พอสมควรผม ซ้อมได้ A หมดเลย 3 อย่าง โอเค ไปต่อกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะเป็น แมตช์กระชับมิตร เจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่มีข้อมูลเลยในทีมในลีกฝรั่งเศส โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ลงเอ้ย up skill กันดีกว่า เนื่องจาก เรามี10 skill point อันนี้ได้4ดาว เอานี้ก่อนเลย ก็มา up ความเร็วเพิ่ม โอเค จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปลุยในเกมแรกกันดีกว่า เอาแล้วครับสำหรับเกมแรกผมได้ลงในนาทีที่ 62 นะฮะ ตอนนี้เราโดนนำอยู่ 1-0 นะฮะ เอ้าผมได้ลงเป็น ปีกขวา ผมเลือกปีกซ้ายมาไม่เป็นไรครับเล่นได้เหมือนกันนะ โหลดสักครู่มาแล้ว บุกเปลี่ยนตัวลงมาฮะเจ้าหนูลูก้าครับ ร้อยฮะแตะมือกับเพื่อน สำหรับ Objective ของเรานะฮะเราต้องทำเรตติ้งให้ได้ 6.5% การยิง 50% แล้วก็ส่ง 7 ครั้งนะฮะไม่น่ายากเท่าไหร่ครับผม ลองดูกัน เปิดมาลูกนี้ไงต่อ อุ้ยเหมือนจะโดนนะเนี่ย วันนี้ฮะเขาเลี้ยงตัดส่งเข้ากลางมายิงติดเซฟ เซฟจริงๆฮะลูกนี้ ไม่ถึงขั้น super save มายิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับ เอี้ยวตัวนิดเดียวเองฮะ แต่ยังอันตรายอยู่ฮะยังเป็นลูก เตะมุม เปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับเข้ามือผู้รักษาประตูฮะ สนุลูก้าวิ่งแล้วจะได้เล่นเกมสวนกลับหรือเปล่า ผ่านยาวมา เก็บบอลได้หรือเปล่าอ้าวได้ฮะ ใช้ความผิวล็อกหลบ หลบสไลด์ได้ ไปแล้วฮะเจ้าหนูลูก้าวิ่งฮะ ขอบอลมาครับลูกนี้ ตัดเข้ากลางมา ยิง ผมน่าจะยิงเสาสองไปเลยฮะโอ้โหเสียดายเลย ผมไปยิงเสาแรกเพราะคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะผมคิดเยอะไป ไม่เป็นไรฮะยังเป็นลูกเตะมุมอยู่ มีการเปลี่ยนตัวอีกเล็กน้อยมาต่อนะครับ เปิดมุมมาลูกนี้ไม่ดีครับ
A decisive clearance it was. Etienne Amenyido.
ยังไง โอ้ทำไมมันโล่งขนาดนั้น ยิง ติดเซฟ โอ้โห ถ้าผมเป็นโกผมคงบ่นกองหลังฮะเล่นอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวเป็นรูปเต็มมุมอยู่ฮะ เปิดมา ได้ขึ้นโขงฮะแต่โขงไม่ดี แต่ก็ดีสำหรับเราครับ โอ้เรายังตามอยู่เลยอะ โดนบุกรัวๆ ไปฮะ โอ้โห คือตอนโล่งๆก็ไม่ส่งนะครับ ผมต้องลงไปเอาบอลแล้วมั้งลูก้าลงมาเอาบอลเอง อยู่ฮะลูก้าขอบอล ผ่านยาวมาลูกนี้แตะหนึ่งที ล็อกหลบครับ กลับอีกทีหนึ่งเป็นไงหายเปิดฮะลูกนี้เปิดมา ถึงเรียบร้อย1-1ตีเสมอขึ้นมาจนได้ฮะลูกแอสซิสต์จากเจ้าหนูลูก้าครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ พูดได้คำเดียวแล้วเหมาะสมแล้วครับ เปิดมาลูกนี้ดู พอดีเป๊ะครับคนยิงก็ดีฮะคนเปิดก็ดีครับ สุดยอดจริงๆครับผม1-1ฮะตีเสมอขึ้นมาได้แล้ว จะชนะเกมนี้ได้หรือเปล่า
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
อ๋อบอลมาลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำลูก้าไปลูก้าไป ลูก้ายิงโอ้โหหลุด ไม่ตรงกรอบ โอ้โหเสียดายเลยฮะลูกนี้ โอ้โหหลุดมาโดนเดี่ยวแล้วครับแต่ยิงไม่เข้า โอ้โห เสียดายฮะแต่ไม่เป็นไรครับ บอลสวย มาแล้วครับโล่งๆลูกนี้เปิด ไม่โค้งไหมโอ้โหไม่ถึงฮะเปิดแรงไปนิด ได้อยู่ครับ ก็ปั่น ติดนะ ลูกนี้2 นาที
So a goal kick is what's coming up here.
หมดเวลา2 นาทีหมดหรือยังน่าจะจบที่เสมอนะเกมนี้ ส่งมาครับ กล้าขอบอล ก็ได้บอลโอ้โหแล้วจบเกมฮะเสมอไปที่1-1ครับ โดยรวมแล้วผมว่าก็ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ได้แย่ครับเดี๋ยวเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกัน ไม่แพ้ฮะแต่ก็ไม่ชนะเหมือนกันเสมอ เดินแตะมือกับเพื่อนนิดหน่อยครับ สำหรับผลงานส่วนตัวครับโอ้โหยิงไป3 ครั้งนะตรงกรอบลูกเดียวแล้วก็ได้แอสซิสต์1ลูกครับ โอ้อย่างนี้ Objective ไม่ผ่านนะเนี่ย เอามาครับ Level Up อีกแล้วครับมี3 skill point อ๋ออันข้างล่างนี่น่าจะเป็น เหมือนเวลาเรา ทำให้ผู้จัดการพึงพอใจเราก็จะได้เป็นตัวจริงแบบนี้หรือเปล่าฮะ เราก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีต่อไปนะอย่างนี้ ถ้าทำผลงานดีแล้วก็ จะได้เป็นตัวจริงแล้วครับ แต่นี้ยังอีกยาวไกลครับเพิ่งเกมแรกเวลาเล่นเราน้อยฮะเล่นได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วครับ โอ้ จะได้เล็กน้อยฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ไปเดี๋ยวไปต่อกันเกมต่อไปเลยดีกว่า ก่อนจะไปอย่างอื่นผมขอซ้อมก่อนเลยอันดับแรก เรียบร้อยฮะซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อเลยดีกว่าครับ เจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ ไม่ออกครับ เราได้ลงในนาทีที่63ครับรอบนี้ได้เล่นตำแหน่งที่เราถนัดแล้วฮะได้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายครับ ทำผลงานให้ดีฮะ ไปครับ
And they will make the
เข้าสู่เกมเจ้าหนูลูก้าลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ Objective คือทำเรตติ้ง 6.5 ฮะ ส่ง 7 ครั้ง เอ้าเหมือนเดิมเลยนี่ แล้วก็ยิง เปอร์เซ็นต์การยิง 50% เหมือนเดิมเลย เมื่อกี้ยังทำไม่ผ่านเลยฮะ มันต้องยิงเข้านะ มันถึงจะนับเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา แต่ถ้าเรายิงไม่เข้ามันก็ไม่นับ นะครับ
Still on level terms, moving the ball nicely.
หรือเปล่า
And Christensen.
โอ้โห ไม่เข้าบอลกันเลยครับ โดนนะเนี่ย
Waiting at
โอ้โห เซฟได้เฉยฮะ
for grabs.
โอ้โห น่าโดนมากเลยฮะ กองหลังไม่เล่นเลยฮะ กองหลังเหมือนจะหลับนะ ตรงนี้ ไปครับ ส่งไปครับ
They've given it away.
ตัดเข้ากลางมา เห็นช่องตรงกลางลูก้าวิ่งขอบอลมา ได้ไหม ยิง เรียบร้อย ประตูแรกมาแล้วครับ โอ้โห
Great moment for him. Just look how pleased he is with
โอ้โห ในที่สุดนะ ยิงประตูได้สักทีครับผม โอ้โห เห็นเพื่อนต่อบอลกันตรงกลางสวยครับ ลูก้าได้ช่องตรงกลางวิ่งมาขอบอลแล้วยิงเข้าไปครับ เบียดเสาแรกเข้าไปฮะ ตอนแรกยิงเบาผมนึกว่าแต่จะไม่เข้าแล้วครับ แต่ดีหน่อยที่มันหนีตัวผู้รักษาประตูฮะ ถ้ายิงแบบนี้ก็ผมไม่ต้องอัพยิงก็ได้มั้ง <laughs> ผมไปลง speed กับเลี้ยงบอลอย่างเดียวก็ได้มั้ย ยิงหนีผู้รักษาประตูเอา ดูเซฟยากๆนะ เขี่ยบอลเริ่มเกมครับ
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
เปิดมายังไงเอาเลยเหรอเอาบอลครับ
Attacking position, it's not too late.
สกัดไม่ทันครับ
Position.
เวลา1 นาทีขอบอลมาลูกนี้ ชิป
What an opportunity. Still a possibility.
จะได้ประตูที่2แล้วฮะถ้าไม่ติดเล่นนะ เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับแมตช์ที่2ชนะไปได้1-0จากลูก้าฮะ ยิงในนาทีที่86ครับผม โอ้โห ฟอร์มค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับเจ้าหนูคนนี้ ดีครับ โอ้โหรอบนี้ยิงไป4ลูกฮะ เข้ากรอบ3ลูกเป็นประตู1ลูกครับ เปอร์เซ็นต์การยิง 25% เองครับ level up เป็นที่เรียบร้อย Objective ไม่ผ่านนะทำไอ เปอร์เซ็นต์การยิง 50% ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรฮะ ไปแก้มือใหม่ มีข่าว ลูก้า นี่ฮะยิงในนาทีสุดท้ายครับเฉือนชนะไปได้1-0ฮะลูก้าเจ้าหนูคนนี้ โอ้โห ผม up skill ก่อนดีกว่า อย่างที่ผมบอกไปฮะ ผมจะลง เลี้ยงบอลแล้วก็ความเร็ว ก่อนนะ ผมว่าผมเอาสองอันนี้ออก ผมเอาสองอันนี้ออกเหรอ ความเร็วโดยรวมจะหาย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคไปลงที่เลี้ยงบอลต่อครับ มันสายเลี้ยงบอลอยู่แล้วฮะสายเลี้ยง ใช้ความพลิ้วเป็นหลักฮะใช้ความตัวเล็กใช้ความพลิ้ว ประมาณนี้ละกัน ต่อเลยดีกว่า โอ้ผมได้ลงเป็นตัวจริงแล้วครับ สุดยอดครับ มาดูกันว่าได้เป็นตัวจริงแล้วจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ
Hello everyone, the weather forecasters promised us a very pleasant
รอบ group stage
and that's exactly what we've got.
ผมอ่านชื่อทีมไม่ออกจริงๆ ขออภัยด้วยนะครับ เจ้าหนูลูก้ามาแล้ว Objective วันนี้คือ Rating 7.5
What are you expecting to see?
team possession นี่คืออะไรส่งเหรอ 55%
Certainly the quality of the football has been excellent.
เดี๋ยวมาเริ่มเกมครับ
That's the case again today.
บอลยังอยู่ตรงแถวๆกลาง ครับ ตามไป ลูก้าผิวมาหนึ่งจังหวะ ส่งให้เพื่อนข้างบน ยังไงเพื่อนส่งกลับมาคืนเอ้าไม่ได้ส่งให้เราโธ่ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไร เป็นลูกเตะมุมฮะเปิดมาลูกนี้ จากตรงกลางยังไงโอ้โหโยนลูกนี้ไม่ดีครับ เห็นก็รู้แล้วครับว่าเฮลไม่ได้แน่นอน ครับขอบอลมา ลูก้าล็อกหนึ่งทีล็อกอีกทีโล่งแล้วครับโอ้โหโดนเสียบครับ โอ้โห เสียบอย่างนี้ ใบเหลืองแน่นอนครับ โอ้โหเมื่อกี้ได้เปิดโล่งๆแล้วครับกำลังมองหาคนเลย ลูกเตะมุมครับเปิดมาไม่ดีอีกแล้วครับ
Well, it was a poor attempt.
And a goal kick it is.
ยังไง โอ้โห
And attempting the through
โอเค จริงๆตรงนั้นจะเป็นผมอะผมกำลังจะวิ่งไปแต่เพื่อนมันส่งไปก่อน ผมเห็นช่องแล้วช่องนั้นนะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเราจะหลุดตำแหน่งเกินไปละ เดี๋ยวนะครับ
Well, here it is again, and it's a superbly weighted
สุดยอด
to break that
1-0ฮะนาทีที่28
He just makes it look so easy, doesn't he?
โอ้ เหมือนจะโดนนะลูกนี้ โอ้ได้อยู่ครับ <laughs> ตรงหลังยังพอเล่นได้อยู่ครับ หมดครึ่งแรกครับด้วยสกอร์1-0นะ โอ้ ต่อครับ เดี๋ยวเริ่มครึ่งหลัง อะไรบี้ อะไรบี้
Just 5 minutes remaining.
ล็อกทีหนึ่งโอ้โหโดนสไลด์อีกแล้ว โอ้โหคนเดิมเลยฮะสองเหลืองเป็นใบแดงเรียบร้อยฮะ โอ้เจ้าหนูคนนี้มันหยุดไม่อยู่ครับถ้าไม่เสียบเอาเขาไม่อยู่จริงๆฮะ
Why was he not taken off earlier?
ว่า จะเปลี่ยนตัวเองเล็กน้อยครับ ขอบอล โอ้เสียบได้สวยเพื่อน ไหนครับ เอาบอลไม่ได้เอา โดนนั่นนี่โดนนั่นนี่ โอเคแล้วก็หมดเวลาคือมัน บอลมันอยู่แต่ตรงกลางครับบอลมาไม่ถึงเจ้าหนูลูก้าเลยครับผม
It was very competitive.
คือได้ประตูเร็วจริงฮะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะมันแบบ
Chances at both ends. They deserve their victory.
บอลมันส่งกันอยู่แต่ตรงกลางฮะไม่ไปไหนเลย ไม่ขึ้นหน้าไม่อะไรส่งกันอยู่สองคนนะ เกมไปแบบชนะก็ดีครับโอ้โหโอกาสยิงครั้งเดียวครับไม่เข้ากรอบด้วยซ้ำ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรฮะ โอ้ รอบนี้เราทำ objective ผ่าน3อันเลยฮะ สุดยอดครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า ซ้อมก่อน ซ้อมเสร็จเรียบร้อยก็มาต่อกันเลยฮะ นี้ ก่อนจะไปผมขอเปลี่ยนรองเท้าหน่อย เพิ่มความมั่นใจ รองเท้าหน่อย สรุปแล้วผมว่าผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วก็ขอเปลี่ยนท่าวิ่งอีกเล็กน้อยท่านี้มันดูยังไงไม่รู้ นี่ก้มหน้าก้มตาดูตั้งใจไป ลุย โอ้ยกดผิด ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็น รอบนี้น่าจะเป็น semi-final แล้วปะ
Hello everyone, the weather forecasters
ใช่ครับ European In Cup
what we've got. I'm Derek
รอบ semi-final
Tactics board alongside me is Stuart
โดโนลูก้าเดินลงมาพร้อมกับ Objective พูดยากจัง แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำในเกมนี้ครับ เรตติ้ง 7.5 ฮะ ต้องชนะหรือเสมอครับ
To the final four,
แล้วก็ส่งให้สำเร็จ 7 ครั้ง
Good preparation
นี่น่าจะง่ายครับ
season, and both
เดี๋ยวบอลเริ่มเกมครับ
get to the final in a few.
สวยครับ สวยลูก้าทำทางเพื่อนวิ่งส่งครับโอ้โหสวยมากครับ ขอบอลมา ลูก้าส่งให้เพื่อน ลูก้าขอบอล ได้ยิงเลยละกันมันโอ้โหมันติดบล็อกเอาได้อยู่เอาเรียบร้อยเอาเข้าเฉยอะไรวะ <laughs> นาทีที่5เท่านั้นเองครับโอ้โห ประตูแรกมาแล้วครับ สุดยอด โอ้โหเพื่อนตาม เหมือนส้มหล่นเลยฮะแต่จะว่าส้มหล่นก็ไม่ได้ครับเขาวิ่งมาโอ้โห ปฏิกิริยาดีมากครับ
Are back underway. Warren.
ส่งไป
Well, they might be
เฮ้ยโล่งๆเลยยังไง เปิดอ้าวติด ฮะ
snuffing out of the cross there.
ไม่เป็นไรครับเป็นลูกเตะมุม เราจริงๆลุ้นไม่ค่อยได้นะลูกเตะมุมนะเอาจริงๆแล้วเอ้า
And it's two
ก็ได้ โอ้โหเข้าเฉยโอ้โหคนเดิมเลยฮะ2ประตูแล้วโอ้โหเบอร์7นะยังไม่รู้ชื่อเพื่อนเลยครับ โอ้โห2ประตู ขึ้นนำ2ประตูอย่างนี้ค่อยใจชื้นหน่อยครับ
Say it's the perfect delivery into the danger area, and then what a great finish as well.
โอ้โห เปิดสวยครับ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โอ้โหคนโขกก็ดีครับ
It's a great goal.
โขกหนีผู้รักษาประตูครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ฮะ ลูกนี้ 2-0 ละ
So now, do they mean business
เหมือนจะโดนนะโล่งๆยังไงไม่รู้ว่าตรงนั้นนะยิง
To take on the shot.
เอ้า
A goal! And it's
โดนจริงด้วยครับ
game on here.
<laughs> กองหลังผมเหมือนจะหลับนะเอาจริงๆแล้ว
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ดูครับ ส่งมาลูกนี้แตะเข้าขวาแล้วปั่น
Well balanced and skillful. That's a top
โอ้เขายิงดีครับต้องยอมรับนะครับเขายิงดีจริงครับลูกนี้ เขายิงดีมากเลยครับ โอ้โห2-1ฮะโดนตีตื้นครับ
Well, as they kick off again,
ส่งไป
And slipped through beautifully.
ขอบอล เปิดมายิงโอ้โหติดบล็อก โอ้ยล็อกกลับมา ไม่ดีครับไม่ดีสักอย่างเลยตอนนี้ โอ้
Fans are going mad here. They think that was a penalty.
สวย
Here.
เพื่อนได้สวยโอ้โห แต่เก็บบอลไม่ได้ ออกมาได้อยู่ครับ
The high press was very much on.
ส่งให้เพื่อนก่อนใจเย็นๆครับเอา สวนกลับปะเนี่ย เหมือนจะโดนสวนนะลูกนี้ เหมือนจะโดนสวนนะลูก้าลงมากันนะ แบ็คเราเติมซะสูงเกินนะโอ้โดนผู้จัดการด่ากลับคืนก่อน เอ้า อะไรอ่ะสองคนแย่งหม่งไม่ได้อ่ะโอ้กองหลังเรา รั่วจัดฮะนำ2-0นะโดนตีเสมอเฉยครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ โอ้โห
Well, here it is again.
ดูอีกทีครับ
And what a perfect cross into the
เปิดมาลูกนี้ฮะ
Just inviting someone to attack it.
สองคนนะ แย่งหม่งไม่ได้ครับแล้ว
Job so easy.
ฝั่ง ตรงข้ามหม่ง
All he has to do is make the right connection.
ให้ ยิงฮะ
It's a lovely goal.
โอ้โห
So underway again at 2-2.
ยังไง
And just 1 minute of time added on for
โอ้โหแล้วหมดครึ่งแรกไปฮะด้วยสกอร์2-2อะ
deliver their half-time team talk.
โอ้โหกลับมาเสมอกันเฉยครับเหมือนเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ โอ้โห Objective มันทำให้ผ่านสักอย่างเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยผ่านอยู่นี้ เริ่มครึ่งหลังได้แล้วครับ
Underway then in the second half. Pedro Tiba.
มีแววเหมือนจะโดนอีกแล้วนะโอ้ยได้อยู่
It's a neat move.
สวยโอ้โหไม่สวยละไม่สวยละลูกนี้ โดนจริงด้วย
Greatest comeback you're ever likely to see. And now the question is,
ทีมผมมีกองหลังไหมฮะโทษที
Just look at this again.
User in your channel timed out.
The combination play in the top third of the field was so precise,
ร้อนเลยตอนนี้ ร้อนเลย
but I don't think the keeper should be beaten in his near post
3-2ฮะ
too easily. I thought that was stoppable.
ไป ลงไป
20 minutes to go.
วิ่งทำทางวิ่งทำทางเอ้า
That's a nice looking ball.
สวย พลิกมาลูกนี้ พลิกมาแล้วขอปั่นนะเรียบร้อย โอ้โห มาแล้วเกมนี้ยังไม่จบครับ ตีเสมอได้แล้วฮะเหลือเวลาอีก20 นาทีด้วยครับ3-3ครับ โอ้โห
Well, let's take another look, and it's not good enough defensively.
ฮีโร่คือเขา ครับ เจ้าหนูลู ก้า
There's time to react, don't get tied up,
ไปมาลูกนี้ไม่สนใจใครแล้วครับ
deal with the situation,
ปั่น ไป
and there's the outcome.
ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ฮะลูกนี้ เอาครับกลับเข้าสู่เกมต่อได้ครับ
User entered your channel.
Both.
ยังมา
And now Pedro Tiba.
อุ้ย ตัดไม่ทันขาสั้นไปนิด
Tension building.
มาลงมาช่วยลงมาช่วย ลงมาช่วยเบียดโอ้โหตัวนิดเดียวเบียดสู้ไม่ได้เฮ้ย
All over the top.
เฮ้ยโดนนะ
And a goal! This is why we adore this game. Late drama, and now they're in front.
Well, as the replay shows, it all started with that perfectly weighted ball over the top of the back line.
เหลือจะเชื่อครับ
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
พูดได้ คำเดียวว่าเหลือจะเชื่อครับ
What an emphatic finish that is.
โอ้นำก้อนหน้า
What a big moment in the dying.
ไป บอลให้เพื่อน ผมต้องมาเล่นตรงกลางแล้วอ่ะบอลมาไม่ถึงผมเลยดูดิส่งยังไงก็ติดอ่ะความมั่นใจไปหมดแล้วอ่ะทีมเราอ่ะ แต่บอลจะโดนอีกอ่ะ เวลา1 นาทีหมดแล้วครับจบเกมครับ
Referee's whistle, and it is
นำก่อน 2-0 ครับ
are going to the final.
Well, they are in the final and deserve it.
แต่โดนพลิกกลับมาแพ้ครับใน
That was tight in the end. They played some lovely attacking football.
4-3 เหลือจะเชื่อครับ
They look vulnerable on the counter-attack,
ตกรอบครับ โอ้โห
and they will need to improve that in the final.
ตกรอบแน่นอนนะเล่นอย่างนี้ ดูว่าผลงานส่วนตัวครับ ยิงโอกาสยิง3 ครั้งครับเข้ากรอบหมดเลยเป็นประตู1 ครั้งครับ ว่าสุดยอดอยู่นะครับ ตกรอบจริงด้วยฮะ Objective ไม่ผ่านนะครับแพ้ <laughs> แพ้ครับอย่างสุดท้าย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ดู part ต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ตัวผมขอลาไปก่อน See ya ตอน bye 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 bye.